นี่วัวเข้าสวนเขาอีกแล้วนี่ ไม่รู้ของใครนะ ดูเอาครับ วัวตัวผู้ครับ นี่ โอ้ หญ้าเขียว สมพอแต่มันเข้ามากินเลยนี่ โอ้ ตาย ตาย เป็นแบบนี้ก็ตายครับ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ แบบนี้ ก็ผูกฝากไปถึงเจ้าของด้วยนะครับ เจาะร้อยเชือกได้แล้วนะครับ เนี่ยครับ ลูกวัวครับ โอ้ หญ้าเนี่ย มีแต่หญ้าสวยๆ เลย พอแต่มันเข้าแล้วครับ เนี่ยครับ ผมถ่ายคลิปไว้แล้วนะ รัวก็มีนะครับ แต่เจ้าของวัวไม่ผูกครับ ไม่มีเชือกเลยครับ ตรงจมูก ตรงคอครับ เนี่ยครับ ฝากให้ผูกด้วยนะครับ วัวนะครับ โอ้ กินของเขาเสร็จจะขี้ใส่ของเขาอีก โอ้ นี่ครับ ดูครับ